สวัสดีค่ะโป๊นะนั่งสบายพูดคุยกันแบบนี้นะคะ ที่หลังบ้านที่หน้าบ้านวันนี้นะ มีการเสียเหงื่อไปเยอะมากนะคะ ไถสนามหญ้าให้มิสเตอร์ให้เจ้าของบ้าน มีการต่อรองกันเล็กน้อยนะ สุดท้ายโป๊ก็ยอมไถให้เขานะคะ เพราะอะไร เพราะหนึ่ง <laughs> โป๊รักเขาสองบ้านนี้เป็นบ้านเขาแล้วเราเป็นผู้อาศัยแหมน่าสงสารไหมทำยังไงนะคะ จะให้เขาคนนี้นะคะ <laughs> คนรักของโบ๊ทเนี่ย แล้วก็คุณคุณทุกๆคนเนี่ย คนรักของคุณทุกคนเนี่ย รักเรานานๆนะคะ อาจจะมีปริมาณที่ลดน้อยลงบ้าง บางครั้งก็อาจจะเพิ่มขึ้นปรุดบ้าง แต่ก็ยังคงมีความรักให้เราอยู่นะคะ ทำยังไง ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่โบ๊ทคิดนะ หลายๆคนเนี่ยเขามีพูดคุยกันไว้เยอะทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านความรัก ทั้งโคชชิ่ง ทั้งคนที่มีวุฒิการศึกษา <laughs> วุฒิการศึกษาที่เขามีความเชี่ยวชาญได้ไปร่ำเรียนมาเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์เรื่องความรักเขาพูดกันไว้เยอะเลยนะ ซึ่ง <laughs> ซึ่งนะคะ ดิฉันคนนี้นะคะก็ไม่ได้ไปฟัง <laughs> ไม่ได้ไปฟังหรอก ไปดูแล้วก็เห็นหัวข้อเห็นวิดีโอเยอะเลยนะคะ มาคุยกันในส่วนที่โบ๊ทคิดดีกว่านะ แล้วโบ๊ทก็มีทำบ้างนะคะ ให้เข้ากับตัวของโบ๊ทเอง แล้วก็เข้ากับคู่รักของโบ๊ทเนี่ย ตัวกลมๆนะคะ <laughs> ผู้ชายฝรั่งตัวกลมๆเนี่ยนะทำยังไงให้คู่รักเรารักเรานะ ก็ทำในสิ่งที่เขาชอบ แล้วก็ทำในสิ่งที่เขาชอบที่เราเต็มใจที่จะทำมีความสุขด้วยกันทั้งคู่นะ ยกตัวอย่างเช่น อย่าเป็นคนที่จู้จี้จุกจิกเกิน <laughs> ก็ทำให้เขารำคาญ จู้จี้จุกจิกมากๆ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 เข้า เขาก็จะรู้สึกถึงความเบื่อหน่ายรำคาญ ความรักก็จะลดลงไง ไม่จู้จี้ ไม่ขี้บ่น แล้วก็เป็นห่วงเป็นใย อย่างนี้ดีกว่า แสดงความเป็นห่วงเป็นใย แต่ก็ไม่ใช่เยอะเกิน <laughs> เป็นห่วงเป็นใยไม่จู้จี้แล้วนะ แต่ความเป็นห่วงเป็นใยเยอะเกินอย่างเงี้ยสำหรับบางคนที่เขาชอบ เขาก็ชอบไงที่เป็นห่วงเป็นใย แต่คนที่เขาไม่ชอบ เอาแต่พอดี เอาแต่พอดีนะ บางคนน่ะ ชอบ ชอบให้คนรักอ่ะ คอยทำนั่นทำนี่ทำนู่นให้อย่างเงี้ย ก็ทำให้เขาซะ เขาจะได้รู้สึกดีจังเลยที่เราเอาใจใส่เขาไง แต่บางคน <laughs> ไม่ชอบ อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันทำเองได้อย่างเงี้ย ก็อย่าไปวุ่นวายเหมือนว่าโอ๊ตอะบางครั้งอะโอ๊ตอะวุ่นวายมิเตอร์เกิน เบลชอบเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มคอยดูแลเขา คือเขาอะเป็นคนไม่เอ่ยปากไงโป๊ตเป็นคนดูแลบ้านจัดข้าวของในบ้าน เขาอะอยู่ในครัว เขาก็หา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  แล้วเขาก็หาไม่เจอโป๊ตก็ย่องตะคุ่มตะคุ่มตะคุ่มเป็นเงามา แล้วก็ถามเขาว่า ยูหาอะไรหรอ เดี๋ยวจะช่วยหาให้ ไอเป็นคนเก็บไอรู้ เขาบอก ไม่ได้หา ไอหาได้ไม่ต้องยุ่ง <laughs> เด้คู่โบนะทำในสิ่งที่เขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาอะ เป็นคนเก่ง เราก็ทำในสิ่งนั้นเราอาจจะชมเขาบ้าง เราอาจจะทำตัวเป็นคนที่เก่งน้อยกว่าเขา เราอาจจะทำตัวเป็นคนที่ฉลาดน้อยกว่าเขา อย่างเงี้ย บางคนชอบผู้หญิงหรือชอบคู่รักที่ฉลาดกว่า เราก็ต้องแสดงความฉลาดความเก่งออกมาให้เขาเห็น ถ้าใครเป็นคนที่ไม่ฉลาดเลย อันนี้ก็แย่หน่อย <laughs> หรืออาจจะไม่ได้เป็นคู่รักของคนคนนั้น เพราะความฉลาดไม่ผ่าน เขาก็คงไม่ได้เลือกเรา เราก็คงไม่ได้ใช้ชีวิตกับเขาไง ทำยังไงอะ คอยอยู่ห่างๆ แบบห่วงๆเนี่ย <laughs> อยู่ห่างๆแบบห่วงๆ หรือคอยอยู่ใกล้ชิดกัน ดูหนังด้วยกัน ต้องนั่งจับมือกัน หรือต่างคนต่างอยู่ ให้พื้นที่ของกันและกัน อย่างเงี้ยนะ เป็นคนที่ซื่อสัตย์ อย่าไปมีนอกมีใน มีกิ๊กมีกั๊กกับคนอื่น อย่างงี้นะ เป็นคนที่ ทำอะไรต่อหน้าและลับหลังเหมือนกันนะ กับคู่รักของเราเนี่ย อย่าระแวงซึ่งกันและกันนะคะ เวลามีปัญหากันเนี่ย ก็ให้คุยกันสองคน อย่าไปคุยเรื่องในบ้านไปไว้นอกบ้านอย่างนี้ เรื่องนอกบ้านอย่าเอาเข้ามาในบ้านอย่างนี้นะ อะไรที่เขาไม่ชอบ แล้วเราชอบ <laughs> คุยกับเขาแต่ฉันชอบแบบนี้เธอไม่ชอบฉันเข้าใจแหละแต่ฉันชอบแบบนี้เธอโอเคไหมหรือเธอโอเคแค่ไหนคุยกัน หรืออะไรที่เขาไม่ชอบแต่ฉันชอบ ก็ให้เขาคุยกันให้เขาคุยกัน ถ้าใครที่เป็นคู่ที่คุยกันได้ แบบนี้ดีนะ ถ้าเป็นคู่ที่คุยกันไม่ได้ไม่รู้เรื่องอะแบบนี้โป๊ตก็แก้ปัญหาให้ไม่ได้นะ คุณต้องแก้ปัญหาในครอบครัวตัวเองนะโป๊ตไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญและความชำนาญในเรื่องการแก้ปัญหาครอบครัวแต่อย่างใดนะ มาคุยให้ฟังว่าความเป็นไปได้ที่เรามองเห็นเนี่ย มันเป็นไปได้อะไรบ้างที่จะทำให้คู่รักของเรารักเรานานๆ ก็คือต้องทำในสิ่งที่เขาชอบ และทำในสิ่งที่เราพอใจที่จะทำให้เขาในสิ่งที่เขาชอบ อย่างเงี้ยก็คืออารมณ์อร่วยกัน ไม่ใช่ทางเราฝ่ายเดียว ก็คืออีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ต้องเป็นเหมือนกัน เขาก็ต้องเป็นเหมือนที่เราเป็นเหมือนกัน เขาก็จะทำในสิ่งที่เราชอบ และเขาก็เต็มใจที่จะทำให้เราด้วยอย่างเงี้ย เพราะถ้าไม่มีสิ่งเนี้ยป้าโอ๊ตคิดว่าไม่น่าจะมีความสัมพันธ์กันได้ดีหรอก น่าจะแค่ประเดี๋ยวประดาวแล้วก็คงแยกทางกันไปนะ ส่วนคนที่ ไม่ได้ประคับประคองกันไปได้แบบนี้นะ ก็ที่เห็นกันอยู่แหละ ก็จะเกิดการแยกทางจะ converse ทางใครทางมันนะจ๊ะ นี่ก็คือทำยังไงให้เขารักเรานานๆนะจ๊ะ ก็เป็นคนที่โง่บ้างฉลาดบ้าง เป็นคนที่เอาใจใส่บ้าง เป็นเงาตามตัวบ้าง ให้พื้นที่ส่วนตัวกันบ้าง ก็ว่ากันไปนะ ที่สำคัญคือเราต้องรู้จักคู่รักของเราว่าเขาเป็นแบบไหน เพราะไม่ใช่ทุกสิ่งอย่างจะทำได้กับทุกๆคนไปไม่นะ บางอย่างดีกับบางคน บางอย่างไม่ดีกับบางคนนะ รวมกระทั่งตัวเองด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ รักนะ แต่ไม่แสดงออก คือคนในบ้านนะ คนเนี้ย แสดงออกหมดเลย